เรือหลวงนเรศวร HTMS Naresuan เป็นหนึ่งในเรือฟริเกตชั้นนำของกองทัพเรือไทย ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศทั้งในน่านน้ำและทะเลหลวง โดยได้รับการออกแบบให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลายรูปแบบ ทั้งการต่อต้านเรือผิวน้ำการต่อต้านเรือดำน้ำและการป้องกันภัยทางอากาศเรือหลวงนเรศวรถูกตั้งชื่อตาม สมเด็จพระนเรศวรมหาราช วีรกษัตริย์ผู้กู้เอกราชแห่งกรุงศรีอยุธยา เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและอธิปไตยของชาติไทย ขีดขีดขีด การสร้างและเข้าประจำการ เรือหลวงนเรศวรเป็นเรือฟริเกตชั้น นเรศวร ซึ่งสร้างโดยอู่ต่อเรือเมืองเซี่ยงไฮ้ ประเทศจีนภายใต้ความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและจีน ตัวเรือถูกออกแบบตามมาตรฐานสากล โดยมีการปรับปรุงระบบอาวุธและอิเล็กทรอนิกส์ให้เหมาะสมกับการใช้งานในราชนาวีไทย เรือถูกปล่อยลงน้ำเมื่อปีพศศาลา สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และเข้าประจำการอย่างเป็นทางการในปีพศศาลา สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นับแต่นั้นมาเรือหลวงนเรศวรก็เป็นกำลังหลักของกองเรือฟริเกตที่หนึ่งกองเรือยุทธการ ขีดขีดขีด ข้อมูลจำเพาะทางเทคนิค เรือหลวงนเรศวรมีระวางขับน้ำเต็มที่ประมาณ สามพัน ตันความยาวลำเรือกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ความกว้างประมาณ สิบสาม เมตร และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้กว่า สามสิบ นอต หรือราว ห้าสิบห้า กิโลเมตร ต่อชั่วโมงกำลังขับเคลื่อนมาจากเครื่องยนต์ดีเซลแบบคู่ ให้พลังงานเพียงพอสำหรับการเดินทางใกล้หลายพันไมล์ทะเล บนเรือสามารถบรรทุกลูกเรือได้ประมาณ สองร้อย นายพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่ออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจระยะยาวรวมถึงลานจอดเฮลิคอปเตอร์สำหรับปฏิบัติการร่วมกับอากาศยานทางทะเล เช่นเฮลิคอปเตอร์แบบ เอส เจ็ดสิบ บี ซี Hawk ขีดขีดขีด ระบบอาวุธที่ทรงพลัง หนึ่งในจุดเด่นของเรือหลวงนเรศวร คือระบบอาวุธที่ครบเครื่องและทันสมัย เรือมีปืนใหญ่เรือขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ที่หัวเรือใช้สำหรับยิงเป้าหมายทางผิวน้ำและบนบก รวมถึงปืนกลอัตโนมัติขนาด สามสิบ มิลลิเมตร เพื่อป้องกันภัยระยะไกล นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบปล่อยอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือผิวน้ำแบบฮาพูนจากสหรัฐอเมริกาซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร และยังมีระบบปล่อยอาวุธนำวิถีซีสปาโร่สำหรับต่อต้านอากาศยานทำให้เรือหลวงนเรศวรมีความสามารถในการป้องกันตนเองได้ในทุกมิติ ระบบต่อต้านเรือดำน้ำก็ไม่น้อยหน้า โดยติดตั้งท่อยิงตอร์ปิโดขนาด สามร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตร สามารถโจมตีเรือดำน้ำได้อย่างแม่นยำพร้อมระบบโซน่าตรวจจับใต้น้ำที่พัฒนาโดยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ขีดขีดขีด การปรับปรุงและพัฒนา แม้เรือหลวงนเรศวรจะเข้าประจำการมานานหลายทศวรรษ แต่ราชนาวีไทยยังคงให้ความสำคัญในการอัปเกรดระบบต่างๆอย่างต่อเนื่องโดยในปีพศศาลา ส องพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้มีการปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์นำทางใหม่จากสหรัฐอเมริกาและสวีเดน รวมถึงระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรบและการตรวจจับเป้าหมายในทุกสภาพอากาศ นอกจากนี้ยังได้ติดตั้งระบบ แอล ไอ เอ็น เค สิบเอ็ด และ แอล ไอ เอ็น เค สิบหก เพื่อให้สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับเรือและอากาศยานของกองทัพเรือประเทศพันธมิตรได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งถือเป็นการยกระดับความร่วมมือทางทหารระหว่างประเทศอย่างแท้จริง ขีดขีดขีด ภารกิจและบทบาทสำคัญ ตลอดระยะเวลาการประจำการเรือหลวงนเรศวรได้มีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติภารกิจมากมาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนป้องกันน่านน้ำ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล และการเข้าร่วมการฝึกร่วมกับกองทัพเรือชาติต่างๆ เช่น สหรัฐอเมริกา จีน อินเดีย และออสเตรเลีย หนึ่งในภารกิจที่โดดเด่นคือการเข้าร่วม การฝึกคอบราโก ซึ่งเป็นการฝึกร่วมขนาดใหญ่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อเสริมสร้างความพร้อมของกำลังรบและการประสานงานร่วมกับกองกำลังนานาชาติ ขีดขีดขีด สัญลักษณ์แห่งเกียรติยศ เรือหลวงนเรศวรไม่เพียงเป็นเครื่องมือทางทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของคนไทย ด้วยชื่อที่มาจากพระมหากษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่ เรือหลวงนเรศวรจึงเปรียบเสมือนตัวแทนของจิตวิญญาณนักสู้ ความกล้าหาญและความจงรักภักดีต่อชาติ ขีดขีดขีด มุ่งสู่อนาคตแห่งราชนาวีไทย ด้วยเทคโนโลยีที่ได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เรือหลวงนเรศวรยังคงเป็นกำลังหลักของกองทัพเรือไทยในการพิทักษ์อธิปไตยทางทะเล และยังเป็นเครื่องยืนยันถึงความก้าวหน้าของราชนาวีไทยบนเวทีโลก อนาคตของเรือหลวงนเรศวรไม่เพียงแต่จะดำรงอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ แต่ยังจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นถึงพลังและศักยภาพของกองทัพเรือไทย ที่พร้อมยืนหยัดปกป้องผืนแผ่นดินและน่านน้ำของชาติอย่างไม่ย่อท้อ